สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูหลิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับคุณครูหลิงในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2นะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากที่เรียนมาทั้งสัปดาห์แล้วคิดถึงเพื่อนๆไหม คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเหงามากเลย นะลูกนะ วิชาประวัติศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะครูหลิงจะให้ความรู้ครูหลิงจะสอนหนูในเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นครูหลิงขอทบทวนความรู้เดิมของเด็กๆก่อนที่เราจะปิดเรียนไปนะคะเราเรียนเกี่ยวกับ บุคคลสำคัญใช่ไหมคะบุคคลสำคัญของชาติใช่ไหมคะมีกี่บุคคลคะที่เราเรียนไป มี2บุคคลใช่ไหมคะก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและ พระสุนทรโวหารหรือว่าสุนทรภู่นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนไปอ่านหนังสือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูหลิงจะพาเด็กๆนะคะขึ้นเรื่อง เรียนตัวใหม่นะคะเกี่ยวกับ วัฒนธรรมไทยนะคะหรือวัฒนธรรมและประเพณีไทยนะคะ วัฒนธรรมไทยคืออะไร หลายคนนี่ดูภาพจากของคุณครูหลิงแล้ว เห็นแล้วว่าอุ้ยมีอาหารน่าทานเลยค่ะเป็นเหมือนการละเล่นเลยค่ะเป็นเหมือนงานเทศกาลต่างๆเป็นเหมือนงานเทศกาลประจำภาคของแต่ละภาค ถูกต้องแล้วค่ะวัฒนธรรมคืออะไร วัฒนธรรมไทยคืออะไร เดี๋ยวเราจะได้ดูและเราจะได้ศึกษากันนะคะจากคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้เลย นะลูกนะเดี๋ยวครูหลิงนะคะจะให้หนูดูคลิปวิดีโอและสื่อวิดีโอการเรียนการสอนแต่เด็กๆต้องตั้งใจเรียนตั้งใจฟังดีๆนะคะเพราะว่าท้ายคลิปมีแบบฝึกหัดและแบบทดสอบให้เด็กๆได้ศึกษาได้ทำได้ทบทวนความรู้กันด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ
วัฒนธรรม ประเพณี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันไปในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ เราทุกคนสามารถทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่นและประเทศชาติได้ทั้งนั้นนะคะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เป็นคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนั้นๆ เราก็ต้องช่วยกันพัฒนา และก็ช่วยทำประโยชน์ให้กับชุมชนและประเทศเราด้วยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้กันแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆครับ น้องๆรู้จักวัฒนธรรม ประเพณีต่างๆของไทยกันบ้างไหมครับ ลองช่วยกันบอกหน่อยสิครับว่าน้องๆรู้จักวัฒนธรรมประเพณีอะไรบ้าง
น้องๆ คะ เรามารู้จักวัฒนธรรมกันก่อนนะคะ วัฒนธรรมก็คือ แบบแผนการดำเนินชีวิตของคนไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา วัฒนธรรมไทยเกิดจากการสร้างสรรค์ของคนไทยที่มีขึ้นเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม วัฒนธรรมไทยที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยในทุกชุมชน อย่างเช่น การไหว้ ภาษาไทย อาหารไทยนะคะ ส่วนประเพณีเป็นกิจกรรมที่มีการปฏิบัติสืบเนื่องกันมา เป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญต่อสังคม เช่น การแต่งกาย ภาษา วัฒนธรรม ศาสนา ประเพณี จึงเรียกได้ว่าเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิตของสังคมเลยค่ะ
คนไทยเราจะแสดงความเคารพด้วยการไหว้ครับ เพราะคนไทยเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมการแสดงความเคารพที่อ่อนช้อยไม่เหมือนใคร ทักทายกันด้วยการไหว้พร้อมกล่าวว่า สวัสดี นอกจากนี้เรายังใช้การไหว้และการกราบแสดงความเคารพต่อคนอื่นๆ ซึ่งการไหว้และการกราบนี้จะแตกต่างกันไปตามฐานะของบุคคล เช่น การกราบพระ การไหว้พระ การไหว้ผู้ใหญ่ และการกราบผู้ใหญ่ครับ อย่างพลอยก่อนที่จะไปโรงเรียนก็ไหว้คุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยายเสมอครับ เมื่อไปถึงโรงเรียน พลอยก็ไม่ลืมที่จะไหว้ทักทายคุณครูด้วยนะครับ พลอยทำได้เรียบร้อยและก็ปฏิบัติได้ถูกต้องด้วยครับ น้องๆครับ การไหว้และการทักทายด้วยคำว่า สวัสดี เป็นเอกลักษณ์ที่ดีของไทยนะครับ เราจึงควรช่วยกันรักษาสิ่งที่ดีงามนี้ไว้ด้วยการปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมครับ อีกสิ่งหนึ่งที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีก็คืออาหารไทยครับ อาหารไทยเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของคนไทยซึ่งคิดที่จะปรุงอาหารที่หลากหลาย ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานที่มีสีสันหลากหลาย และยังมีการนำผักผลไม้มาสลักเพื่อตกแต่งจานอาหารครับ ซึ่งอาหารไทยแต่ละท้องถิ่นก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปถือเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง อาหารไทยเป็นอาหารที่ปรุงง่ายและใช้เครื่องปรุงในท้องถิ่นที่หาง่ายและมีคุณค่าทางอาหารดีต่อร่างกายและยังช่วยป้องกันโรคภัยเพราะนำพืชผักพื้นบ้านและสมุนไพรมาปรุงอาหารนั่นเองครับ เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ อาหารที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็เช่นต้มยำกุ้ง แกงส้ม น้ำพริกและอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ประเทศไทยของเรามีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับเวลาที่เราจะใช้ก็ควรใช้ให้ถูกต้องทั้งการพูดอ่านเขียนด้วยการแต่งกายก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเช่นเดียวกันนะครับเป็นสิ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันดีของคนในชาติ เครื่องแต่งกายประจำชาติของไทยเราเรียกว่าชุดไทยซึ่งเราจะใช้ในงานพิธีต่างๆสิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือประเพณีครับ ประเพณีไทยในแต่ละท้องถิ่นมีอยู่มากมายซึ่งประเพณีเหล่านั้นส่วนใหญ่ล้วนมาจากความคิดสร้างสรรค์หรือภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นจนเกิดเป็นประเพณีที่สำคัญของชาติอย่างเช่นประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีตักบาตรดอกไม้เป็นต้นครับ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่ต่อไปด้วย เพื่อให้สิ่งดีงามเหล่านี้ยังคงอยู่กับสังคมไปตลอดครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วค่ะน้องๆ ข้อ 1 ข้อใดคือการแสดงความเคารพของคนไทย คำตอบคือการไหว้ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร แสดงถึงกิริยามารยาทที่อ่อนช้อยของคนไทยนะคะ ข้อ 2 ข้อใดคือประเพณีไทย คำตอบคือลอยกระทง เนื่องจากเป็นประเพณีไทยอย่างหนึ่งที่ถือปฏิบัติกันในวันเพ็ญเดือน 12 และมีการสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้อ 3 ข้อใดเป็นวัฒนธรรมด้านอาหารของไทย คำตอบคือ ข้าวน้ำพริกปลาทู เนื่องจากคนไทยเรานิยมรับประทานข้าวกับน้ำพริกกันมานานแล้ว โดยนิยมรับประทานกับผักค่ะ ข้อ 4 ข้อใดเป็นชุดประจำชาติของไทย คำตอบคือชุดไทยค่ะ โดยชุดสูทและกิโมโนเป็นชุดของต่างชาติเป็นคนคิดค้นนะคะ
น้องๆครับ วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งที่ดีงาม เราต้องช่วยกันรักษาเพื่อให้คงอยู่ต่อไป เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ร่วมสัมผัสและร่วมชื่นชมด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมาทำความรู้จักคุณค่าของวัฒนธรรม ประเพณีไทยที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร น้องๆต้องคอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เราได้เรียนเกี่ยวกับ วัฒนธรรมและประเพณีไทยกันไปแล้วนะคะ เด็กๆรู้หรือยังว่าวัฒนธรรมคืออะไร วัฒนธรรมก็คือแบบแผนการดำเนินชีวิตของคนไทยที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมา เพื่อการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคม ก็คือเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมา เป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราเลย มันก็จะสืบเนื่องต่อเนื่องกันกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งในสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันใช่ไหมคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แต่ก็เราก็ยังคงวัฒนธรรมและประเพณีของความเป็นไทยของเราไว้เหมือนเดิม นะคะลูก วัฒนธรรมไทยทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงวัฒนธรรมที่แบบเป็น องค์รวมองค์ประกอบแบบทั่วไปแล้ว นะคะ ทีนี้จะเป็นวัฒนธรรมไทยนะคะ วัฒนธรรมไทยก็คือลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของสังคมไทย ซึ่งใน วัฒนธรรมไทยที่เราเรียนและเราได้ศึกษากันไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีทางด้านมารยาทไทย เช่นอะไรเอ่ย ที่ครูลิงจะเน้นย้ำตลอดเลยเวลาเจอคุณครูเวลากลับบ้าน เจอผู้ใหญ่ ก็คือการไหว้ใช่ไหมคะ การแสดงความเคารพ นะคะ สองคืออะไร ภาษาใช่ไหมคะ ภาษาไทยที่เราใช้ เราต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ และถูกกาลเทศะนะคะ สามคือ อาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์เลยที่เขายกตัวอย่างให้หนูดูเมื่อกี้นี้ เช่น น้ำพริกปลาทู ต้มยำกุ้ง นะคะที่เป็นประเภทพวกต้มผัดแกงทอดนึ่งยำ พวกนี้นะคะที่เป็นอาหารไทยๆนะคะต่อไปตัวที่ 4 ก็คือการแต่งกายแบบไทยใช่ไหมคะถ้าการแต่งกายแบบไทยเราก็จะเป็นแบบ ชุดไทยใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าไทยที่เป็นผ้าทอนะคะแต่ในปัจจุบันครูหลิงเคยสอนแล้วนะ ในปัจจุบันมีการรับวัฒนธรรม ของชาวต่างชาติเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็มีการนุ่งกางเกงนุ่งเสื้อที่เป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบสำเร็จรูปใช่ไหมคะอ่ะ ต่อไปตัวที่ 5 และตัวที่ 6 ตัวนี้จะเป็นเสริมหรือเติมเข้ามานะคะก็คือการละเล่นของไทยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับมวยไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของ ประเพณีไทยเลยนะคะการละเล่นของไทยในสมัยก่อนเนาะ ก็จะมีอาทิเช่น ขี่ม้าก้านกล้วย หมากเก็บลีลีข้าวสารพวกงูกินหางแบบนี้นะคะถ้าไม่ติดโควิดนี่นะลูกนะถ้าไม่ติดหยุดเรียนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีทุกวันศุกร์นะจะเป็นกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมพัฒนา ผู้เรียนนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆลงไปเล่นลงไปดู เกี่ยวกับการละเล่นของไทยครูหลิงก็จะพาเด็กๆเล่นนะคะเด็กๆอาจจะคิดว่าวิครูหลิงท้องเล่นไม่ได้เดี๋ยวครูตาหรือครูคนอื่นก็จะพาเด็กๆเล่นนะคะคุณครูอลิงก็จะเชียร์และคอยเป็นกำลังใจให้เด็กๆอยู่ข้างๆนะคะจะได้ไม่เหงา นะคะลูกอ่ะ เมื่อเราเรียนผ่านไปแล้วเนาะเกี่ยวกับประเพณีไทยวัฒนธรรมและประเพณี นะคะมาถึงสิ่งที่หนูจะต้องทำและทบทวนแล้วนะคะก็คือแบบทดสอบนะคะครูหลิงมีให้ทั้งหมด4ข้อนะคะมาดูกันนะคะข้อที่1นะคะ ไม่ต้องสงสัยครูหลิงจะอธิบายให้ฟังนะคะ แบบทดสอบ นะคะให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยครูหลิงจะมีให้เลือก2ช้อย นะคะมาดูข้อที่1ค่ะข้อที่1ข้อใดคือการแสดงความเคารพของคนไทย กอไก่การไหว้ขอไข่การจับมือข้อไหนที่เป็นการแสดงความเคารพของคนไทยเราดูจากสื่อวิดีโอไปแล้วเมื่อกี้ เด็กๆบอกว่าข้อกอไก่ก็ให้หนูใช้ สีแดงก็ได้ หรือสีน้ำเงินสีอะไรก็ได้ที่มันดูสะดุดตาแล้วมันดูแบบ แบบชัดเจนนะลูก ขีดเส้นใต้หรือวงกลมก็ได้ลงไปนะคะ โดยในแต่ละข้อนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนลงในสมุด ฟังให้ดีนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ ในรายวิชา on demand นะคะ เขียนลงไปใน 4 ข้อนี้เลย เริ่มเขียนตั้งแต่วันที่ วิชา แล้วก็ตรงหัวข้อ แล้วก็เรียงลงมานะคะ สุดท้ายก่อนส่งคุณครูอย่าลืมอะไรนะคะลูก อย่าลืมเขียนชื่อชั้นและก็เลขที่แสดงความเป็นเจ้าของ เวลาคุณครูอลิงให้คะแนนนะคะ เด็กครูอลิงก็จะได้ให้คะแนนเด็กๆถูกนะลูกนะ และที่สำคัญเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดที่สวยงามและเป็นระเบียบ นะคะ ให้คุณครูอลิงอ่านออก 2. ขีดเส้นใต้ทีละข้อให้เรียบร้อยและเป็นระเบียบนะคะ เด็กๆคนไหนยังสงสัยอะไรนะคะ สามารถย้อนกลับหรือเปิดกลับไปดูที่คลิปวิดีโอได้นะคะ หรือสามารถสอบถามที่คุณครูอลิงได้ นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูอลิงก็ขอฝากไว้ให้เด็กๆได้รักษาสุขภาพตนเองนะคะ และก็อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนความรู้นะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปหรือรายวิชาต่อไปนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ